คนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์ วันเสาร์นี้พบกับเปิ้ลจารุณี กับฉายานางเอกล้างหนี้
เปิ้ลเนี่ยเป็นนางเอกล้างหนี้คุณพระคุณเจ้าเธอมีหนี้มีสินอะไรคะไม่เข้าใจคำนี้เลย
ไม่ใช่ล้างหนี้เนี่ยหมายความว่าที่บอกว่าเป็นคิวทองขึ้นมาเนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะต้องแบบได้คิวจารุณีมาแล้วแล้วถ้าหนังจารุณีฉายเนี่ยเขาก็จะปลดหนี้สินได้
ค่ะ ค่ะ
และเกิดอะไรขึ้นเมื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์ยิ่งตรงถามสด
เขาบอกจารุณีเป็นทอมอะจริงหรือเปล่า
โอ้อาจารย์แบบว่า อาจารย์มีครอบครัวมีลูกนะคะแล้วก็ยังมีข่าวต่างๆนานามาให้ไม่ได้ยินว่าอาจารย์เป็น
ค่ะ พูดเถอะค่ะเป็นไรคะเป็นไรคะ อ๋อเป็นตุ๊ดเหรอคะอ๋อฉันก็ได้ยินไอ้เธอได้ยินเหมือนกันเหรอ อ๋อ ฉันก็ได้ยินเหมือนกันเลยฉันก็ได้ยินเขาว่าเธอเป็นทอมเธอก็ได้ยินเขาว่าฉันเป็นตุ๊ดเออเบื่อสังคมนะเปิ้ลนะเออบ้าจังเลย
ขอโทษขอโทษ เปล่า
อาทิตย์นี้เคลียร์มันกับคู่รักต่างวัย บุ๋มปนัดดาและติ๊งโน้ต เมื่อทั้งคู่โดนลีน่าจังด่ากราด
โดนกัดเหรอคะออกสื่อไปเต็มไปหมดเลย
ถ้าได้ผัวขี้เหร่หน้าลิงอย่างนี้นะ ยอมรูตันไปตลอดชีวิต ลีลาบนเตียงอาจจะดีก็ได้บุ๋มถึงได้ติดใจ
นั่น
เขาลือกันว่าของเธอยาวต้องเก้านิ้วโอ้อันนี้ฉันตกใจมากคุณลีน่าจังก็พูดอย่างเงี้ยว่าของเธอ
ครับ จริงๆผมสิบนิ้วนะครับเนี่ย
ว้ายาวตั้งสิบนิ้ว
ติดตามได้ในคนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์ทางช่อง starmax แซ่บทั้งช่องกดง่ายจำง่ายหมายเลขสิบสอง